โอเคครับ มาสู่วิดีโอที่ 2 ซึ่งอันนี้เป็น special สำหรับลูกๆซึ่งไม่ได้กินเนื้อวากิวมานานแล้ว แล้วก็สั่งวิ่งวิ่งให้ครบ วันนี้ทุกคนสามารถปีมี่ต้องวาง iPad ลูก
ค่ะ
โอเค ครับ special เนื้อสำหรับลูกวันนี้ เมื่อกี้มันคือการทดลองว่าเสือร้องไห้เป็นยังไง วันนี้นะครับ เรียกว่าสันใน สันในจะมีความนุ่มกว่าเสือร้องไห้ เรารู้แหละว่าเสือร้อง
กินแล้วอิ่ม อีกอย่างกลัวอา
โอเค
ไม่
ม่า
อันนั้นขโมย
เอาเนื้อก่อนตัวเอาใหม่ให้
เฮ้ย
ครับ ส่วนนี้เรียกว่าสันในมีความนุ่มนะครับ
แย่งไปหมดเลย
เราจะไม่ใช้
แต่อันนี้อร่อยนะมันหอมอ่ะ
จะไม่กินก็ได้
กินเลย
นี่เราอุ่นเครื่องละนะครับ
ขโมยได้
ด้านละ1 นาทีครึ่งเหมือนเดิม
ถูกแย่งไปหมดเลย
ความร้อนเกือบสูงสุดนะ เพราะว่าเนื้อที่ ถูกได้ความร้อนวันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ1นาทีครึ่ง ใส่ใน จานนี้ โอเคระหว่างที่เรากำลังรอพลิกด้านเนื้อหนึ่งด้านโดยที่ไม่กดอะไรเลย แล้วก็เก็บของนะครับ มีดส้อมอุปกรณ์สำคัญ ในการที่เราจะกินเนื้อย่าง นี่ครับ เห็นว่าวิดีโอนี้มีการตัดไปตัดมา ก็ต้องแปลกใจเราใช้โปรแกรมที่เรียกว่า InShot ในการที่ จะ ตัดต่อวิดีโอลง YouTube วันนี้จะไม่เห็นสองเรื่องเลยคือโกวิทคิดแบบบ้านๆเนี่ย ต้องการจะ ให้ทุกท่าน ทำเนื้ออร่อยๆได้เองนะครับ นั่นคือจุดหมายของเรา น่าจะใกล้ถึงนาทีครึ่งแล้ว ต้องบอกก่อนนะครับ แบบคนชอบก็คือชอบไปเลยแบบมีเนื้อมีเดียม แบบคนไม่ชอบก็จะรู้สึก แปลกทำไมกินคนที่ชอบกินได้ อ่ะเหมือนเดิมครับเราใช้วิธีกด ด้านหนึ่งอันนี้นาที59เราเริ่มที่ประมาณ2นะครับแล้วก็พลิกที่ประมาณ58ต่อเลยครับเนื่องจาก มาถึง58แล้ว ความหนาของเนื้อประมาณ1เซน1เซนครึ่งนะครับประมาณนั้น เห็นว่าอันนี้คล้ายกับเบอร์เกอร์เลย เบอร์เกอร์เนื้อเน้นๆไม่ใช่เบอร์เกอร์เนื้อสัตว์ นี้ความหนาของเนื้อประมาณ1เซนครึ่ง1เซนครึ่งถึงประมาณผมว่าประมาณ2เซนด้วยซ้ำ ต้องบอกก่อนว่าผมชอบกิน medium rare โอเคพริกอย่างเงี้ย ลายเนื้อสวย นะครับ แน่นอนผมจะเอาเนื้อขึ้นที่นาทีที่ประมาณ56 โอเค ตามสัญญา โอเคนาที57ละ เรารอนาที56ปิดไฟแล้วเอาเนื้อขึ้นทันที อ่าฮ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 ่าก็คือสรุปย่างแค่4นาทีเท่านั้นเอง ของเนื้อสันใน ครับ นิดเดียว นิดเดียว ทนอดใจรอไว้ โอเค56ยังอ่ะ ประมาณนั้นแหละ55 56ประมาณนั้นแหละ แค่นี้แหละเนาะ กะกะเอา ดูความนุ่ม เฮ้ย มันเริ่มแข็งแล้วอะรีบขึ้นดีกว่า เราใช้ตัวตีเนี้ยครับ กดความนุ่มของเนื้อ ถ้ามันแข็งเกินไปแน่นอนไม่อร่อย โอเค อุณหภูมิที่เริ่มเอาเนื้อลงก็จำเป็นมากนะ เราจะไปดูต่อว่าลายเนื้อเป็นประมาณอย่างนี้ นะครับ และ ลายเนื้ออีกด้านหนึ่งประมาณไหน อ๋อ ก็ประมาณเดียวกันนะ เลือดถูกล็อกไว้ข้างใน เพราะว่าความร้อนสูงจัดของ เนี่ย ของเตา แม่เหล็กไฟฟ้า เตาแม่เหล็กไฟฟ้าดีตรงที่ว่าเราทำความร้อนได้เร็ว โอเค เหมือนเดิม เหมือนเดิม ทุกท่านจะเห็น ผมจะค่อยๆหลั่นตอนนี้ผมมีมือคนเดียว ผมก็ต้องหยุดสต็อปไปก่อน จะเห็นได้ว่าความหนาของเนื้อมีผลมากกับการย่าง นี่คือลายเนื้อ well done เราจะเริ่มชิมก่อนนะครับ อร่อยอีกแบบหนึ่ง มันละลายในปาก วันนี้คือลายเนื้อ medium ไม่ถึงขนาด medium well นี่คือลายเนื้อ well done ก็คือจะมีสีแดงตรงกลางเลย ผมใช้วิธีการกดความผัดนุ่มของเนื้อใช้ได้ดีกว่าครับผมนะ ได้ดีกว่าในการคำนวณ ว่าข้างล่างเป็นยังไงบ้าง อันนี้พอกดเข้าไปนะ มันหนาน้อยกว่า มันก็จะไม่เด้งๆ ยังเหมือนเดิมครับ ผมชอบมีเดียม มากกว่า well done และแน่นอนเราก็เอาเนื้อมาให้ โอเค ระหว่างเก็บจานไปด้วยนะครับ เก็บอุปกรณ์ทำไปด้วย เราก็เอาเนื้อมาให้ ลูกๆ ซึ่งเป็น tester ของเรา ลูกๆน่าจะชอบครับ เนื้อลักษณะ well done โอเค ลูกๆครับ อันนี้เนื้อสันใน อ้าว ลูกมาอยู่แล้ว ก่อนที่เอม่าจะกลับมา อันนี้นุ่มกว่าเสือร้องไห้ครับป๊าป๊าบอกได้เลย มาลองดูลูก เนื้อก็คือประมาณ well done นะ stop ก่อน stop ก่อน มาเร็ว มาเร็ว เร็ว ลูก มาเร็ว
เรียกเขามาแล้วเหรอ
มาเร็ว เร็ว มากินก่อน มากินก่อน แล้วเทียบกับ
น่า
เสือร้องไห้เมื่อกี้ว่าเป็นยังไงบ้าง
กินแล้วเพราะว่ามีคนแย่งวินไปแบบ
มันก็แล้วแต่มาวิน มาวินคิดยังไง มาวินลองคิดดูว่ามาวิน
ไม่กินก็ได้
ได้ ป๊าป๊าก็จะให้คุณแม่กับเจเจกิน เอาบีบี้ลองเปรียบเทียบดู tester เอาเร็ว เอาเร็ว ป๊าป๊าจะได้ส่งดู เทียบกับเสือร้องไห้เมื่อกี้เลยลูก
มันก็เหมือนนางเงือกนะเนี่ย
ความนุ่ม เทียบกับเสือร้องไห้เมื่อกี้ครับ
อันนี้เมื่อกี้มันนุ่มกว่าแต่ว่าเหนียวกว่ามาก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 อันนี้อร่อยกว่า
ให้ โอเค สรุปว่ามิมี่ชอบสันในมากกว่าเสือ โอเค
ประเทศนี้ขึ้นชื่ออย่างมาก
ครับ เด็กชายมาวิน วันนี้เขาไม่กิน ไม่กินก็ไม่เป็นไรครับ ก็เป็นคุณแม่
อร่อยมากอันนี้
อันนี้เป็น well done นะครับลูก well done ไม่ใช่ medium well ครับ เป็นออกประมาณ well done มากกว่านะครับ โอเค มีแดงกลางๆนิดหน่อยนะ
ด้วย
ประมาณ medium well ถึง well done ครับอันนี้ สรุปว่าเราชอบ
ชอบอาหาร
ลักษณะของสันในมากกว่าเสือร้องไห้ครับ โอเคนะครับผม มิมี่สวัสดีกล้องครับ ก็วันนี้ก็โกวิทคลิปแบบบ้านๆจะมี2แบบนะครับ โอเค ขอบคุณมากนะครับ ทุกท่านที่รับชมโกวิทคลิปแบบบ้านๆ